วันนี้จะชวนมาไหว้พระขอพรกันที่พิพิธภัณฑ์สักทองแห่งวัดเทวราชกุญชรกันค่ะ พิพิธภัณฑ์สักทองสร้างโดยศาสตราจารย์ดร.อุกฤษและท่านผู้หญิงมนทินีมงคลนาวิน ตัวอาคารเป็นเรือนทรงปั้นหยาประยุกต์สูง2ชั้น ทำจากไม้สักทองอายุประมาณ 479 ปี มีเสาเรือนขนาดใหญ่2คนโอบจำนวนมากถึง 59 ต้น สร้างขึ้นเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้อนุรักษ์ไม้สักทองและเรียนรู้เรื่องพระพุทธศาสนา ที่ด้านหน้าของพิพิธภัณฑ์จะมีรูปปั้นพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ ซึ่งก็เป็นอีกจุดที่คนมักจะมาขอพร เมื่อเดินเข้าไปด้านในให้เริ่มจากการเข้าไปกราบสักการะ ขอพรจากพระสยามเทวาธิราช ซึ่งเชื่อกันว่าหากใครได้มาขอพรชีวิตจะมีความสุขพ้นภัยอันตรายต่างๆ เปรียบเสมือนมีเทพยดาคอยคุ้มครอง จุดที่2ซึ่งถือเป็นจุดสำคัญ ให้เราเดินขึ้นไปชั้นบน เพื่อไปกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุอัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกา ประดิษฐานอยู่ในพระมณฑปจำลอง เสร็จแล้วให้กราบหุ่นรูปเหมือนของพระอริยสงฆ์หรือพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงของเมืองไทยจำนวน 19 รูป จุดที่ 4 คือการเข้าไปกราบรูปปั้นของสมเด็จพระสังฆราชแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งมีตั้งแต่องค์แรกจนถึงองค์ปัจจุบันคือองค์ที่ 20 และจุดที่ 5 จะอยู่ที่ด้านล่าง ถือเป็นจุดที่หลายคนมักจะไม่ค่อยพลาดนะคะ ก็คือการเข้าไปกราบพระคลังมหาสมบัติ ซึ่งเชื่อกันว่าจะทำให้เรามีโชคลาภทรัพย์สมบัติมากมาย ใครอยากมากราบสักการะมาขอพรที่นี่เปิดทุกวันตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็น มีค่าเข้าชม 50 บาท ผู้สูงอายุและเด็กเข้าชมฟรี การเดินทางสามารถมาได้ทั้งเรือด่วนเจ้าพระยา เรือไฟฟ้าคลองผดุงกรุงเกษม และรถโดยสารสาธารณะค่ะ